สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว เหนือใต้อีสานนะค่ะ เอาธรรมชาติยามเช้า มาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่า พ่อใหญ่แล้วตัดกล้วย กล้วย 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 ธรรมชาติ ธรรมชาติ สวยงามอล่างช่าง สวยงามสดชื่น สดชื่นจ้า เพื่อนๆค่ะ คือธรรมชาติยามเช้า บ้านๆเฮาเนาะ ข้าวก็กำลังออกรวง ตั้งข้าวแล้วกำลังออกรวงจ้าเพื่อนๆค่ะ โอ้ย สวยงาม สวยงามหลาย นี่แหละ วิถีชาวไร่ชาวนา วิถีชาวไร่ชาวนาเด้อค่ะเพื่อนๆ พุ้นนะ พุ้นนะ ทางไปนี่ป่ารก วิถีชาวไร่ชาวนา มาเบิ่งไร่เบิ่งนา โอ้ย ข้าวก็กำลังออกรวง มดยอดแมดแยด ค่ะ ไอ้ผีเสื้อ ผีเสื้อ ผีเสื้อมาหาพอดีเลย แมงอันขามเด้พี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นแมงขามบ่ เห็นผีเสื้อบินแยบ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  ความสวยตามธรรมชาติเด้ค่ะเนี่ย อู้ย สวยแบบธรรมชาติเลย สวยแบบธรรมชาติ ท้องไร่ท้องนาไปจอย พี่น้องค่ะ จังซี่แหละ แมงคามผีเสื้อก็มาแกะดอกไม้ อยู่ต้นแก่ ต้นนี้พ่อใหญ่บ่ทันได้ตัด มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาโฉบบินสวย สดงดงามเลย สวย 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 พูดว่าเพิ่นโชว์กาย ให้พี่ป้าน้าอาดูอีกแล้ว สวย ลูกแม่นี่มีแต่มักโชว์เนาะ สวย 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 พู้นน่ะ ให้เบิ่งไปเรื่อยๆ บินไปเรื่อยๆ โอ้ย บินโชว์ปีกโชว์หางไปเรื่อยๆ ความสวยเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ขนาดสัตว์โลกน่ารัก เพิ่นก็ยังธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เพิ่นสวยงาม ปีกงาม เพื่อไปหาหมู่หาพวก หาอีหยังจั่งใดจั่งใดของเพิ่นเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ก็ไปแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ